อ่ะทีนี้จุดที่สำคัญสำหรับหลายๆคนที่อาจจะใกล้ตัวขึ้นมานิดนึงก็คือเรื่องของวัคซีนเด็กฮะ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี ตอนนี้นะฮะ เอ่อ วัคซีนของ Pfizer นะฮะของอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีก็ได้ผ่าน อย.อนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวผู้ชมก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะฮะว่าอนาคตเนี่ยจะได้ฉีดเมื่อไหร่นะฮะสำหรับวัคซีนเด็กนะฮะ แต่ก็ต้องให้ผู้ปกครองเนี่ยศึกษารายละเอียดให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจให้เอ่อเด็กเล็กเนี่ยนะฮะฉีดเนื่องจากว่าเป็นเด็กเล็กอยู่นะฮะอ่ะ ก็อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าของวัคซีนเด็ก ห้าถึงสิบเอ็ด ปีเป็น Pfizer นะฮะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ให้เด็กที่อายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีไปแล้วนั่นเองนะฮะ